พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าคันเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนย่ำตายให้ไปตายหน้าพุ่นคนจังสิย่องว่าหาญกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุมองสุเกมื้อนี้ผู้ข้าเซียงอึ่งเผาปากไฟสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านสูบไปดูบ้านสูบหลังจากน้ำลดมาหลังจากน้ำท่วมผ่านไปเกือบ1 เดือนแล้วครับผมนี่เป็นสภาพบ้านเฮือนเพิ่นหลังจากน้ำท่วมผ่านไปเกือบ1 เดือนสิไปเยี่ยมยามถามข่าวสุขภาพจิตพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะยังพากันยิ้มนัวหัวม่วนกันบ่หรือว่าโศกเศร้าเหงาง่อยเฮาสิไปเที่ยวชมนำกันนี่เป็นสภาพมื้อไปกับฝนตกอีก <laughs> ฝนตกดีดีช่วงนี้นะอันนี้เป็นบ้านหลังที่โดนน้ำพัดจนว่าเสเก็บลงนี่อีกน้อยเดียวก็สิไปนำน้ำเนี่ยอีกน้อยเดียวก็สิล่มเนี่ยแล้วก็สิมีหน่วยงานเพิ่นมาช่วยเหลือครับผมเป็น โรตารี่เมืองเลยกับกลุ่มคนรักเมืองเลยแล้วก็ บริษัทโมเดิร์นเทรดนะครับจำกัดเพิ่นสิมาซอยเนี่ยซอยปรับปรุงบ้านหลังนี้นะทึกพัดไปเกียบโงยเนี่ยหลังจากปรับปรุงสภาพบ้านก็จะให้สวยงามอย่างนี้อันนี้คือรายชื่อคนที่มาซอยสร้างซอยจัดการสาธุเป็นอย่างบุญอย่างคุณ อีกอันนี้เป็นบริเวณน้ำลายที่ผ่ากลางหมู่บ้านนะครับผมแล้วบ้านที่ติดน้ำลายหลังเนี้ยนะที่เพิ่นเกาะออกมาเสาแปดต้นนี้ทึกน้ำพัดไปเลยแล้วก็รถ6 ล้อเพิ่นก็ทึกพัดไปกับสายน้ำเลยนะตาลีโตนหายเหียนหลังนี้ก็ได้เพิ่นกำลังซ่อมแซมแล้วก็มีหลายผู้หลายคนมาซอยซ่อมแซมปรับปรุงบ้านครับผมบัดนี้สิไปเยี่ยมยามพี่น้องในบ้านสูบไปเบิ่งไปเว้านัวหัวม่วนสุขภาพจิตเพิ่นเป็นจังไดแน่ไปนำกัน
นี่น้ำไหล ทางนี้น้ำห้วยโบ
โอ้
อันนี้ก็เอาแต่เข้าเนี่ยเห็นบอกแกเข้ามานี่อยู่นี่ก็ได้เข้ามานี่ เข้ามาอยู่แล้วยายเอายังไปตันไว้นี่
แต่ทางเฮาก็บ่เสียหายปานใดเนาะ
ตันไว้ จางบ่เชื่อให้ดอก
ครับผมดีอยู่เนาะ
จ้ะ
ทางบ่อน้ำลายพุ่นเนาะ
ทางริมน้ำไหลเชื่อให้หลายเหียนข้าวโพด้
โอ
ละลังนึงก็ยกเลยไปเลย
เห็น
บ้าน
ครับ
น้ำไหล
<laughs> ทางนี้ท่วมเบิด
เอาว่าหัดเฉลยนี่ละ
อันนี้เป็นบรรยากาศหลังน้ำลดครับผม น้ำลด เลาะเบิ่งเรื่อยๆหลังน้ำลดเพิ่นมาถ่าย เพิ่นว่ามาถ่ายแต่ยามน้ำท่วมแท้น้ำลดบ่มาถ่ายแน่มาถ่ายตอนน้ำลดพี่นะ <laughs> ทำท่วมก็มาแล้วได้คุณแม่ อันนี้ กำลังกินข้าวสวยพอดีพอดีครับผมเอาคือแตงผักเขาเอาคือเก็บเมียนแล้วบัดเนี้ย เอาแล้วว่าสิกินข้าวนำวันได้แน่ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่วมฮอดไหนครับนี่หน้าบ้านเฮานั่นนะ
ท่วมทางหลังบ้านหัว
โอ
ท่วม้แต่หลังบ้าน แต่อันบ้านนานี่ให้ท่วมไร่อยู่แต่นี้ไปนะท่วมไร่สุขุน
เดี๋ยวนี้ก็ โอ้หลังตามไปในความไล่เบิดติ
จ้า
ครับผม เนาะสร้างเปลี่ยนเนาะบ่เคยเห็นก็เห็นเนาะ
มาผู้เดียวบ่นี้นะ
มาผู้เดียว
จ้า
ขี่รถไปเอาเบียร์ใหม่ก็เลยมาเบิ่งก็หน้าบ้านสูบดีแล้วยังวะ รถหรือยัง
เอ๊ะมื้อนั้นไอ้วุฒิเรามากับไผน่ะมื้อนั้น
ไอ้บุตรก็มากับผมนี่นะมาผู้นึงอ่ะมากับเจ้าน้อยเฮ็ดบันเพลงนะ
แม่นจ้ะแล้วบัดนี้เรารถเราไปชนกับหยังมื้อนั้นน่ะเขาเราก็คือจอดพอดแจ็คพอตจังเหรอ
ครับ รถของลูกสาว พรอภิรดีผู้ร้องเพลงน้อยใจแม่ยานะรถไฟฟ้าเด็กน้อยเล่นนะเข้าไปกินเขาอยู่บ้านเรา
จ้าจ้า โอ
แล้วร้ถมันไปต่ำป้ายทะเบียนแป๊ดแป๊ดตึงเลยมา
อืม
เราบอกผมอยู่ ผมแหงจะเป็นหมาหรือเสาหัวบุเนี่ย บ่ได้นำเข้าเลยนะ
บอกเราบ่ซื้อว่าติ
เขาบอกเราบ่ซื้อกำลังว่า มื้ออื่นเพิ่นว่าสิมานำกับสมหมอลำอยู่ก็ดีเจวุฒินะ
แม่นอื่นนะ
แม่นอยู่
เขาสิมาร้องเพลงปลอบใจให้วันซูปติ
แม่นละ
โอ้ทีนี้ก็งานศพก็หลายงาน
อ้าว
งานศพตั้ง 3-4งานนี้นะ
สี่งาน
ป๊าด
บ่ตายน้ำท่วมฮักตายธรรมชาติบ่นะ
คนตายนะ
โอ้ครับผม
บ่ตายน้ำท่วมแต่ฮักตายไม่ว่าจะเป็นโรคเป็นภัยตาย
เบิ่งแม่ไปฮิกปิ้งไก่ให้ตกกินนะ
<laughs> มีปิ้งไก่หอมเมียนผักเขาป้างว่าสิกินเขานำนะ <laughs> มุมนั้นกำลังปิ้งไก่ <laughs>
มานั่งนี้
ยายฮือกองให้ค่อยแน่ยายค่อยจึงปีนไปหางปิ้งไก่ค่อยแน่ <laughs> ไก่อย่างไหนแม่
ไก่บ้านเฮานี้นะ
ไก่บ้านโอ้มาฮอดบ้านซุปได้กินปิ้งไก่บ้านอย่างดี
เออ แม่นแม่นปิ้งไก่บ้านสู่กินสู่ไอ้ช่างอึ้งกิน
<laughs> ตอนนี้ไทยบ้านซุปอารมณ์ดีแล้วละจิตใจดีแล้วละ
เออ
เมื่อวานนี้ยายก็ไปจุดศพอยู่วัดเลยลงหุ่นเนี่ย
แม่จิตใจดีแล้ว
อ๋อไปเบียงเลยพุ่นนะติ
จ้า
ครับผมฮะ ฮะ
เพิ่นคิดเป็นเลี้ยงของเราตามตรงน่ะ
โอ้ บอกตามตรง
ธรรมดาอย่าเว้าออกมามันบ่ดี
<laughs> เนี่ยบอดีเนี่ยบอดี
เนาะ แนวบ่ดีบ่ต้องเว้าเนาะ
เอาอย่าเว้าให้เพิ่นฟังเดี๋ยวบอดี
เอออย่าเว้าอย่าเว้าแนวบ่ดีอย่าเว้าออกมา ผิดก็สร้างมันเนาะเออมันก็บ่ราบรื่นหามา
ครับผม
แม่น
แล้วมื้อนี้มาบ่หลายเลยอึ้ง
แต่ว่า มื้ออื่นนะติ อ้าว ดีเจวุฒิชวนอยู่แต่ยักอายมาบ่เฮ้ย
จักมาอายเฮ็ดหยัง
มาแล้วเขาก็สิถามว่าดีเจอึ้งเจ้าทึกคือดีเจวุฒิบ่
อ้าว
เขาฮึกเป็นล้านเจ้าคือบ่ทึก
อ้าวเรื่องนะ
เจ้าเป็นมาหรือเศร้าหัวเขาก็สิห้าม
เจ้าหัวเจ้าหัว
เอาไป เศร้าหัว
เจ้าหัวเจ้าหัว
เนาะบ่เป็นดอกเนาะมาเนาะแม่
บ่เป็นมาบ่ดี เจ้าหัวเจ้าหัว
ให้ไปเพื่อนไปโป้งน้ำพร้อมไล่ว่าลูกเราไปให้บ้านยายปุ่นบ้าน
เจ้าอะ
เอาให้เรากินข้าวสวยก่อน
ไปแล้วมือนักมือความน้ำมารอบนึงแล้ว วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศหลังน้ำลด
ให้เรากินข้าวก่อน
เออเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นั่นน่ะล็อกของ
อ่า
โอ
โอ้แก่งเฮ็ดก็เอาไปส่งวัดมันต้อง
้ครับผม
หม้อหนึ่งเฮ็ดไปมาแล้วไปเลี้ยงหมูอยู่วัดปะ เพิ่นเอา อย่าเอาปุ้ยเอาหยังมา
อาจจะอย่าดิ้นมือเลยกล้องค่อยสิสั้นเดวิดีโอค่อยสิวิน <laughs> เพิ่นละหลงงวกงวกนั่นงวกนี่
หัวใจหัวขวเนาะ
มื อกล้องมือไม้ครับผม
เจ้าได้เลี้ยงไอ้วุฒิบ่ล่ะ
นั่นเห็นบอกคนน้ำเจ้าได้เล็กนำได้วุฒิบ่
เอาเจ้ากับไอ้วุฒิจัดรายการนี่ลำกันดีเนาะ
เอากับ
เอาแล้วจะมายังนี่นะ
เอา
มาก็ให้เอา
มากินปิ้งไก่ อีแม่ปิ้งไก่อยู่บ้านสูบเรา
เจ้ายังมา เจ้ายังมาล้าแห่ช่วยแฮะ
ห้อมห่วยห่วยไปห้อมเลย
มาเข้าน้ำเราแม่
ไอ้วุฒิโล
มาล้ามาช่วยยังกลับมาถึงเวลากินข้าวเที่ยงพอดีแล้ว
บ่
ไอ้วุฒิเล็กอีกหลาน
อันเจ้ายังมาเฮือกเล็กนำอันไอ้วุฒ
นั่นถามอีกแล้วก็
นี่
ไอ้วุฒิบอก
ไปอยู่ได้เหรอบ่บอกเจ้าคนนึง
ถามต่อด้วยจะเป็นมาหรือเศร้าหัวมา
เจ้าคือหมู่เจ้าคือนำกันดีแรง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 
อันนี้เราบอกคุยอยู่จำดิ
จังบ่เอา
ว่าเป็ดเป็ดเด้อเป็ดเป็ดเด้อ
เออ เออ
ลูกผ่อนอะไรพี่ดีๆสนเลขรถค่อยเป็ดเป็ดเด้อ
เออ
แล้วก็บอกอยู่นั่นละเป็ดเป็ดเด้อแล้วหูมันบ่ตรงนี่นะ พอแต่ค่อยไปเลขออกค่อยไปขวดออกได้ขี้หูนะช่องกำมือบักไง
เขาหูหนึ่งเลยก็หูหนึ่งดี เขาหูหนึ่งเลยก็หูหนึ่ง
ก็ย้อนบ่ได้ยินมันดอกมันว่าเป็ดเป็ด
โอ้ยโอ้ยผู้ด่า
โอ้ยเราฮึกแฮะว่า
ผู้ด่าบ่ได้นั่นเนาะ
หูด่าบ่ได้นำเข้าเขาได้เป็นล้านเจ้าของนะ
กะ
เราบ่แบ่งให้จัก้
โอ
หมื่นได้บ่
บ่เบง บ่ให้จักบาทเขาน้ำก็บ่ได้กินได้มาหากินปิ้งไก่นำอีเมนี่แนวนี่นะ
ตายตาย
มืออื่นก็อันดังนี้มาเล่นต่อมาลำซิงนะ
ก็ดิเจบุตรหลอดสิมาแนว
เออ เออเดี๋ยวจีวุฒิอีหมานสตางค์มืออื่นนะ
วาสนะ
น้องตังมืออื่นนะ
เจ้าไก่บ่มาบ่
น้องตัง
เออ
กำลังว่ายักอายห้ามยักอายคนตอบคนอีเม
โอ้ยก็ บ่เอาก็มา
หัว
เป็นแล้ว
มากเป็นลักหัวก็มาอีก
อย่าเอามานะไปลักหัวดีกว่า
เอ อว่าเอาดอกมาเนาะ
บ่ต้องเอา
มันเป็นมาเรา ยานเข้ายานได้กินขี้บ่
เออ ขี้ก็กะห่วงเด้อ เขาบ่ใช่ว่าขี้ไปเรียนลาดขี้จะนอนห้องน้ำผัว
ขี้ใส่ห้องน้ำ
เอ้าบ่ได้บ่ได้
อันนี้เป็นบรรยากาศในบ้านสูบหลังน้ำท่วมสดใสสดชื่นดีเก่งพี่น้องเอ้ยบ่มีปัญหาสุขภาพจิตดอก <laughs> มาเด้อมาเปลี่ยนกินปิ้งไก่นะแม่มาล้างหม้อต้อยเด้อ <laughs> ซ้ำนี้ละเก่งใจตากล้องสิสูบอยากก็บ่ได้สูบ <laughs> ขอบคุณตากล้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
หน้ามวยกันตั้งกองกันมิดก็ละ
อันนี้
มีดนะ
ขี่รถไก่บ้านสูบเป็นคนหลายหลายกับเจ้าเห็นอย่างเนาะว่าเอ้ย เลยเวจอดรถพูนะผู้ดังไฟกระดังพูนะ ผู้ไม่ยิงนี่เฮ็ดอย่างเนาะนี่นะ เบิ่งนำเพิ่นมอมอก่อน
จับทางไหนเฮ็ดบุญนะ
เฮ็ดอย่างนี้นะป้าเฮ็ดอย่างนี้นะ เราบ่เว้าโอ้ยเฮ้ย ปอกหน่อไม้จ้าปอกเป็นอย่างกระรอกกระเดียแฮะ
เอาไว้เฮ็ดบุญ
โอ้ยเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญแจกข้าว
โอ้ยนี่คนนี่บอกว่าเอาไกลๆด้วยมาเชียร์นี่
ครับ คุณนออย่างนี้นะนออย่างนี้นะ
นอไร
นออะไร เป็นตะข่ายดีใช่ปะ
หลายคักอยู่
ได้เป็นตาแล้วพอได้เป็นตาแล้วป้า ได้ขัดได้แน่เนาะ อันนี้พี่น้องบ้านสูบพี่น้องเฮ็ดไว้เฮ็ดงานบุญอย่างนี้นะ
แจกเขา
อันนี้เดือนสิงหาจะแจกเดือนไหนครับผม
เดือนไหนบ้า
เดือน3 พูนะ
เดือนสองหรือเดือนสามนะ
กุมภามีนาพอปี64ป่ะ
แม่นค่ะ
ป้าดก็เตรียมการไว้ไกลใช่ป่ะเฮ้ย
ยามนั้นมัน
งาน
บ่มีหน่อไม้ยามนั้นนะ
ยามนั้นบ่มีหน่อไม้
โอ้งานแจกข้าวมีการเตรียมของไว้พร้อมนะครับผมเอาแล้วมันยำงานส้มที่เตรียมดวงหน้าพอดีมั้ง
บ่ได้จะอีตายซะไดเนาะ
แต่จักแล้วเนาะก็ว่าแมนไทยบ้านซุปเป็นคนเตรียมพร้อมเนาะ โอ้ว่าผู้ใดสิเบิดบุญเอาท้าหัวลัดเลยเนาะ ยิบเขาปุนลัดเลยเนาะ ไปเอามาแต่ภูได้ครับนี่นะ
ถูเนี่ยล่ะ
ทางวัดประสาง
พอหาแต่ขึ้นภูก็พอได้กินเงินบอกครับผม
เป็นเหมากินเฮ็ด หน้านี้นะเพิ่นเหมากินเฮ็ด
โอ้บ้านนี้กินเฮ็ดดูหน่อไม้เพิ่นก็เลยบ่เอาเส้นว่านั่นนะ
หน่อไม้ก็เลยหยัง
ผู้ใดจะกิน หน่อไม้ก็เลยหยังช่วงนี้นะอุดมสมบูรณ์เก่งพี่น้องเอ๋ย
ช่วงนี้เพิ่นกินข้าวแก๊ส
โอ้ยพี่น้องบ้านสูบแต่สมวัติเชิญจังช่วงนี้กินของเค้กพะนะมาเลยก็มาเจ๊กแต่ของบ้านสูบ เราว่าบ่ตายก็ได้กินข้าวเจ๊กซะแล้วนะ
ตายก็ได้กินข้าวแจ๊กแล้ว
มาเด้อผู้ใดสิมาแจกเข้าบ้านสูบอ่ะ วันคืนเป็นตะนายครับ
ตายก็นะพอบ่ละทำไมนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านสูบครับผมเตรียมหน่อไม้ไว้แจกข้าวครับผมพี่น้องให้เลยบ้านสูบได้ยินเสียงไข่ไต้นำไข่ไต้มาเติมทางไหนครับ มาอยู่เก่งหมูใหญ่
ไต่ก็มาเปลี่ยนให้เลยนะจ้า
มาจากจังหวัดใดนี่นะ
ค่ะ
เป็นคนที่ไหนที่
โอ้ยมาอยู่น้ำลูกน้ำผัวค่ะ
โอ้ตาย
ตายปะเนี่ย
ติดข้องให้เลยแล้วบอกกลับบ้านกับเหียนกับสารแล้วติดผู้เบาให้เลยเอ็ดแปดแล้ว
โอ้ยแมนคักแมนคัก
เอาสร้างมาลากกับบ่เมียแล้วติดผู้เบาให้เลยแล้ว
เออ บ่ไป
แต่งตัวดีเก่งแล้วว่าต้องค่อยต้องไปเขียนคิ้วหาปาก
เอาเจ้าอื่นไหลสดเนาะกับยานบ่ฮู้งามเนาะ
ผู้สาวบึงกาฬผู้งามก็ละเนาะเฮ้ย แต่แม่นไทยเลยผู้งามและไทยบึงกาฬผู้งาม
เอาขันบอกว่างามผู้บ่าวเลยก็บ่ได้ติดนะเนาะ
ผู้บ่าวเมียงเลยเดี๋ยวไปติดเนาะ
โอ้ยแมน
ไทยผู้บ่าวเจ้าผู้ได้ผู้ได้ได้ทีไปรู้อยู่แถวนี้บ่
บ่อยู่จ้าเอาไว้ให้ยานเพิ่นมักน้ำ
โอ้ โอ้ มันผู้สาวบึงกาฬบ่งามแล้วผู้บ่าวเมียงเลยบ่ไปติดดอกซั่นละว่านะโอ้คักแต่ว่าเฮ้ย
แม น
ไตก็มีให้เลยก็มี หน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้เมียงเลยหน่อไม้ไล่ครับหน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ แต่ว่าให้ไปเอาอยู่แคมหนาแมันบ่ครับนี่นะ ขายดีจริง
แถมมาคนแถม
แคมหนา บอกหน่อไม้แล้วที่นอนกับพอเต้าเมื่อแรงอาบน้ำเนี่ยเด้อ ตัดสิขายใจกัน บ่ได้เห็นอย่างเราขาดแต่เก่าให้กันทุกวัดวัด
ก็มีแหงนี่วะเนาะ
เก่าซื่อๆก็มีแหงเนอะ สร้างวาดให้พี่น้องบรรซุบนะ ผู้ใดยักมีแหงบ่ต้องเอาพวกได้เก่าให้กันซื่อๆเลย
เจ้าก็มีแหงแล้ว
เก่าซื่อๆก็มีแหงแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศหลังน้ำท่วมครับผมยังมวนซึนสุขภาพจิตดีมากไม่มีใครโศกเศร้าเป็นไรครับบ้านสูบสบายใจดีไม่ต้องเป็นห่วงพี่น้องบ้านสูบตอนนี้อิ่มน้ำสำราญเนื่องจากการกินข้าวแกกครับผม รอเบิ่งบรรยากาศบ้านสูบแต่สิไทยรอบๆเพื่อที่ดังกันแน่ครับผม
มื้ออื่นจะมาห้าเฮ็ดเด้อ
มื้ออื่นหมอลำน้ำท่วมติ
จ้า
ผู้ได้มาแน่แล้วมื้ออื่นนะ
เศร้าตัก
เช่าสตางค์ วงฮันแนวบักแตงโมโอกะละบักแตงโมนะ มอบเพลงนี้ให้ผู้สาวบึงกาฬ
อาหารกันอาหารพอกันเลย
และอาหารกะ อันนี้กอไฟชีต้มติครับนี่นะ
โอ้ก็ต้องมา
ก็ต้องมาหาย
ปุ๊บบอกคือกับกอง
เราว่าบ่ให้ทายบ่ให้ทายฉันเอากองคือเน่ไปห่างเจ้าให้ล่ะ ข้างๆนั่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม เป็นร้านอาหารตามสั่ง
คือกับกองไปนะ
มีรถอีแตกบรรยากาศดีจริงอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านสูบครับผม เป็นการเตรียมงานไว้แจกข้าวเดือนมีนา 2564 แต่ตอนนี้เดือนสิงหา 2563 เป็นการเตรียมพร้อมดีๆมากสำหรับพี่น้องบ้านสูบครับผม <laughs> เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศในบ้านหลังน้ำท่วมข้าเจ้าเป็นจังไดแน่ครับผม อันนี้มาเบิ่งบรรยากาศหลังน้ำลดครับผมอยู่บ้านสูบครับผม อันนี้แต่งตัวเตรียมยศนี่มาเฮ็ดอย่างครับนี่
จ้า จ้า
เออปล
นะ
ทำความสะอาด
จ้ะ
โอ
จ้ะ
มาเคลียร์พื้นที่
้
ของนายกจรูญ
เต็นท์จ้ะ
โอ้ของเป็นหน่วยงานของอบตน้ำสวย
ครับ
จ้า
มา
ผมอ
จ้า
ดูแลหลังน้ำท่วมติครับนี่นะ
ปพรของ
จ้า
ครับผม
มาจัดการขุดคลองขุดหยัง
ครับ
กูสภาพให้คืนดีคือเก่าโอ้บ้านหลังเสียๆนั่นเพิ่นก็มาซ้อมกำลัง
จ้า
ครับซ้อมครับ
ซ้อมให้ติ
เป็นเฮ็ดเฮ็ดให้ใหม่วะ
จ้านี่พกให้อยู่จ้ะ
โอ
เฮ็ดให้ใหม่
ให้เป็นลั่งเลยจ้ะ
้ครับผม
พกให้เป็นร่างเลย
อันนี้คือหลังน้ำท่วมได้ประมาณ เกือบ1 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับผม
เพราะว่า
ร่างสีหันเป็นบ่บริจาคเฮาได้บ่
<laughs> ฝนตกโซนตกสนิยานมาคำนี้นะวันนี้นะ
โอ้ยหูอยู่มอเนี่ยครับยานนะของผมอยู่ไกล
คันยูโมน้ำเพราะว่าด้านนี้เป็นน้ำนะครับผม
จ้ะเฮิ นต้องฮาว่าอยู่แล้วจ้ะ
เออเอาไปหุ่นได้เรากวักกวัก
ต้องฮาว่าอยู่แล้วนี่นะ
คุณนะเพิ่นทำงานอยู่พ่อเพิ่น
เออ
ไป
กำลังทำงานอยู่เพิ่น
ว่า ไปว่าไป
อันนี้จะว่ายัง
ไป ไป
เอาได้
ได้ไปไปไป
อยู่มอง
อันนี้มาเบิ้งพี่เบิ้งน้องไทยบ้านสูบครับผมเพิ่นมาร่วมแรงแข่งขันหลังจากน้ำท่วมครับผมเพิ่นมาพากันมาเฮ็ดหยังครับนี่นะ
ขุดล็อกระบายน้ำ ที่มันน้ำขี้ดินแออัดขี้ดินน้ำห้วมเต็มครับน้ำบ่ไหลครับ
อันนี้เป็นหน่วยงานของไผครับผมนี่นะ
ของอบตกับอปรรวมกันครับ
อบตอพปร
ครับ
นำทีมโดย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านาสำราญ
คุณพ่อผู้ช่วยอะไรครับนี่นะ
มานพ ผู้ช่วยมานพ
พ่อเบน ไม่ค่อยพูดครับผมทำอย่างเดียวครับผมทำงานด้วยมือไม่ได้ทำงานด้วยปากพ่อเบนนะ
ครับ
โอ้ยพนักงานไล่ดีเก่งเนาะ
ครับ
ป้าสามัคคีกันดีเก่ง อันนี้เป็นความสามัคคีของพี่น้องบ้านสูบครับผมหลังจากบ้านท่วมน้ำท่วมกระเบิงกันแย่งกัน เนี่ยผู้คนดังทาง YouTube นี่นะ ผมเห็นแล้วครับป้าจอง
ยกมือไหว้
เอามือจองไว้
ท่านสมแล้ว ยกมือไหว้อัน
ผีบ่
เอามือจองไว้อยู่บนคือกี่ชั่วโมงนะป้า
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงโอ้ แล้วไม่เหนื่อยเลยครับผม
<laughs> โอ้เหนื่อยกันเสียใดล่ะ
พูดไทยหน่อยพูดไทยเหมือนใน
โอ้
YouTube หน่อย คนดังทาง YouTube นะครับป้าจองครับผม
เอาเลยฮะนะซะเลยเฮาค่อยนะ
เนาะว่าเลยเนี่ยค่อยนั้นดีมื้อนั้นมัน
ว่าเลยบ้านเฮา
ฟังบ่ได้บ่
อันนี้
บางงั้นเราพวง
โอ้ขอบคุณคุณพ่อผู้ช่วยพ่อเบนนะครับ M150 ครับผมโฆษณาให้พร้อม <laughs> อันนี้เป็นคนดังทาง YouTube คนดูหลายร้อยหลายล้านวิวแล้วนะครับผมคุณป้าจองไปค้นดูนะครับใครไม่รู้จักป้าจองบ้านสูบครับผม <laughs> มื่อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวบ้านสูบหลังจาก น้ำลดน้ำท่วมแล้วมันลดลงแล้วครับผมด้านหลังเป็นบริเวณน้ำลายนะครับผมฝนตกมาจากสียานบ่ปะ
น้ำลาย
บ่
บ่ยานแล้ว
เพราะว่าจองไว้
เพราะว่าจองไว้ครับผม จังได้ก็
เรามีบุญจอง
บ่มีผู้ใดอยู่มอน้ำกันระวังเนี่ยระวังตัวไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันร้อนมาแล้วมันเป็นตาย้านไข่แน่แต่บ่มายามกลางคืนเนาะ
บอกว่าอย่าป้าคือให้จองไว้ถ้าน้ำมาเยอะๆ
ถ้ามาแล้วให้จองไว้เหมือนป้าจองนะครับผม ถ้าน้ำมากลางคืนเนี่ยโอ้ยเอาซบเผาซบกับบ่หันเนาะเพื่อสิตายกองกันเอเลจักสิตายถึงน้ำท่วมถึงสิตายถึงไฟดูดครับผมยังไงก็ให้พี่ให้น้องบ้านสูบนะครับผมพบพอแต่สิ่งดีๆเด้อสิ่งบ่ดีก็ให้ไล่ไปนำน้ำนำทาครับผม
ให้ดูแลเจ้าของด้วยว่างั้นให้จองไว้
<laughs> เสี่ยวประจอง <laughs> ยังได้ฟักเข้าไปใน YouTube นะครับผมกดค้นหาเซียงอึ่งเที่ยวเลยเซียงอึ่งเที่ยวเลยแล้วก็ฝากกดติดตามจะขอบคุณมากมายหลายๆเติบลาพี่ลาน้องพี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าสิ่งบดีให้ไปกับน้ำผู้ค้าเซียงอึ่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าจองสวัสดีครับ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  ไปเฮ